คันสิผมมองว่าอีหยังที่มันเป็นปัญหากับชีวิตบ่มีเลยเดี๋ยวนี้ งานกับมีซุมื้อ นะครับครอบครัวกะ โอเค นะเรื่องครอบครัวก็ดีเรื่องงานก็ดี ผมก็เลยบ่รู้ว่าสิเก็บเรื่องอีหยังมาใส่หัวเฮ็ดหยัง วันนี้วันที่5วันพ่อ นะครับวันนี้ผู้ใดมีพ่อ เฮากะ ดูแลพ่อเฮาเด้อบ่แม่นดูแลแต่มื้อนี้เด้ครับดูแลทุกมื้อ ผมเนี่ยบ่ได้มีดวงบ่ได้มีบุญเลยดูแลพ่อเพราะว่าผมเป็นลูกกำพร้า เป็นลูกกำพร้าพ่อ เพิ่นไปมีครอบครัวใหม่แต่น้อยเกิดมาบ่เห็นหน้าพ่อ ก็มาเห็นพ่อตอนอายุ9 ขวบ10 ขวบนะครับแล้วพ่อก็ มาเสียชีวิตตอน อายุ20 ปีนะครับพ่อตายไปประมาณ15 ปีแล้วนะครับ พอผมเสียตอนนั้นปี 2549 นะครับพ่อตายอายุ 43 ปี นะครับเป็นมะเร็ง นะก็ได้มาปัวพอประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละไปเฝ้าพ่อจนพ่อ ตาย นะครับ จนพ่อตายคามือ นะฮะ ก็เลยเป็นคนบ่มีบุญได้ดูแลพ่อคันเรายังมีชีวิตอยู่นี่ก็สิดูแลเราอยู่นะเราตายไวโพด ผู้ใดมีพ่อผู้ใด มีครอบครัวนะครับก็ดูแลกันด้วยครับครอบครัวนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย ขอบคุณค่ะรักที่รักน้อง FC โตเกียวครับผู้ใดมีพ่อมีแม่นะครับบ่เป็นดูแลแค่บางช่วงบางยามนี่ครับดูแลทุกๆอย่างโดยเฉพาะด้านความรู้สึกมีโอกาสอิหยังให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆ นะครับก็สิ ดีนะฮะ แม่นเฮาบ่มีหยังให้เพิ่นหลายๆอย่างเนี่ยแต่ว่าให้ความรู้สึกที่ดีกับเพิ่นเนี่ยเว้าม่วนๆนะ พอสุดท้ายเราก็ตายจากกันเห็นบอกคือจังยายสวยนี่ฮักปานใดกับฝืน ลิขิตบ่ได้ฝืนธรรมชาติบ่ได้ ซักกับผู้ใดแน่ผ้าม่าน ผู้เดียวให้ตังให้จัก500นี่ เออ นวนครมัน วันธรรมดาพร้อมแหมจังได๋จังคนหลายแท้ จนว่าแน่นแหมถ้าเฮาไปเฮาก็ บ่มีเคยไปเทื่อนึงตอนเปลี่ยนโควิดใหม่ๆที่คนหลายๆอ่ะ ไปปีกายเฮาก็ไปแม่นบ่กายเฮาก็ไปเด้แม่นบ่ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงขอบพระคุณครับน้องบอยจัดชุดของขวัญปีใหม่ของบอสแคร์เมื่อไหร่จะได้สั่งซื้อวันที่ บอยจะไลฟ์วันที่6ครับคืนนี้วันที่5วันนี้วันที่5เนาะพรุ่งนี้นะครับจัดโปรแล้วก็แจกเสื้อนะครับเสื้อเซตละ1ตัว หยอดกระปุกไว้เลยเดี๋ยวไปคิดโปรก่อน แถมอยู่แจกเสื้อแจกของลดราคาพิเศษด้วย พี่น้องเบิ่งคนงานผมเฮ็ดงานในที่ละครับ เบิ่งแหน่ผู้ใดว่าหากินง่าย เพื่อสิได้เงินเพิ่นนี่เห็นบ่คันลูกน้องบ่มีใจกับหัวหน้าเขาก็บ่เฮ็ดให้เด้นี่ รายวันมื้อละ500-600ต่อหัวต่อคน นี่แหล้วนั่งพะวอแพแว่มื้อนี้200-300คน เขาเจ้าก็ได้ไปเลี้ยงครอบครัวส่วนมากก็มีแต่ คนที่เป็นหลักให้กับครอบครัวแล้วไม่เฮ็ดงานอยู่นี่ เอาอาดไอสวดมนต์ก่อนพาเพิ่นไปเบิ่งอัน พาเพิ่นไปขึ้นไปเบิ่งทั้งเวทีดู ขั้นตอนการทำงานเป็น
คือที่ขึ้นได้อะ ขึ้นเลยครับนี่ สวัสดีครับ เช้าแล้ววันนี้ที่อำเภอเฝ้าไร่ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของ สถานที่จัดงานนะครับพี่น้อง ก็จะเป็นแบบโซนประมาณนี้ อันนี้ตั้งอยู่หน้าลำโพงเลยนี่องค์การบริหารส่วนตำบล หนองหลวง ตั้งอยู่หน้าลำโพงเลยทางเขา อันนี้ก็น้องแดนเซอร์นะครับ คอยแฟน เก็บของนะครับ ไม่ ได้สดสิว่าตัดว่าถอดเสียนี่
ว่าหนาวดิครับผมว่าหนาว
ไล่สดสิว่าตัดว่าถอดเสียนี่เฮ้ย ก็กำลังเก็บของนะครับรวดเร็วมาก ผ่านมาประมาณ ครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพอเขาเก็บของเนี่ย
ใช่ครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้วนี่เก็บไปจนว่าซีเบิร์ดแล้ว แป๊บเดียว
ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับเราตี 5 ตี 5 ครึ่งเนี่ย
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ทุกอย่างกันลงแล้วไปแล้ว
ลงตอนตี 5:30 กว่า
อาจารย์จอดเครื่องเสียง สวัสดีลูกอาสวัสดีครับไอ้บ่หนาวครับเย็นๆแต่ว่าก็ใส่เสื้อไปก่อนเพอเมื่อวานนี้อยู่ดีๆก็เป็นหวัด
ตอนนี้กำลังรื้อเวทีนะครับ
หรือเวที
ท่านสารวัตรกำนันก็กำลังไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ
ไลฟ์สด ฟาดหัวไหม
นี่แหละเพื่อนว่าสิได้เงินล้านครับ
ไปไกลอยุ่ยนอปีนี้ก็ได้
ไปไกล
<laughs> พ่อเฮ็ดผมซุมื้อแล้วรู้สึกว่าอนาคตไปไกลอยู่
คือสปงสเปรย์ทุกมือทุกมือแล้วอนาคตไปไกลครับพี่น้อง
แน่น ครับพี่ หน้าผากกระย่น ผมกับเปิดพูดไปแล้ว
รอที่เราแหละครับ
ต้องใส่หมวกไปเนาะย่ำขืนหันเนาะใส่หัวม่อนนะถึกแล้ว
ใส่หัวม่อน
<laughs> สวัสดีครับน้องอาสวัสดีครับมาแล้วครับ
ฟ้า
เราก็จะมีกลุ่มปิดวันที่23นะครับ
ทีมงาน โอ้ยมากครับวันนี้นั่นย่ำใดนี่หมาย่ำนั่น
พุ่นแล้ว ปราสาทเพิ่น แต่ว่า คันถ้าเกิดว่าบ่มีหมอกหรือบ่อันนี้นี่ก็สิฟูดีอยู่อันนี้ผมว่ามันถือหมอก กลับขอนแก่นหาเต้าบ่ได้กลับครับมื้อนี้เพราะว่าเรียนอยู่ห่างจากนี่ประมาณ80กิโลเฮาก็สิไปพักหน้างานเลยนะครับมันบ่ได้ย่นไปฟังพุ่นคันสิกลับ มันก็ไกลเดินทางไกลนะครับ เพิ่นก็สิอยู่บ้านแล้วก็สิ ไปหาทวดไปเล่นกินข้าวแน่นั่นล่ะ เต้าแฝดก็เลย เพิ่นก็สิว่าอย่าเพิ่งไปอยู่กับน้องเพชรก่อนเพิ่นว่า เพิ่นนั่นจัดงานใหญ่นี่เลยเพราะว่ามาวังแรงนี่มาฮอด นอนหลับมาตื่นอยู่งานเลยแล้วก็บ่เห็นอิหยัง รถฉาก ปะหาข้าวเดียวอีหลี นะครับ ช่วยกันแข็งแรงสุดยอดใจกันลอย พนักงานคนศาสตร์ก็มีแต่พูดรอๆเลย รถคันนี้ไหม คัดหน้าตาตัวนี้ อาซีน้องเพชรน้องพลอยดูแลสุขภาพขอบคุณมากๆครับ วันที่23นี้นะครับพี่น้องครับก็จะมี โชว์เฮาก็สิปรับเปลี่ยนรูปแบบการโชว์แล้วก็มีโชว์ของ พี่แอนพี่บอยนะครับเฮาก็สิ เริ่มปรับเปลี่ยนโชว์แล้วเด้เพราะว่าเฮาออกงานมาได้ เดือนกว่าๆแล้วบัดนี้ ในแต่ละเดือนเฮาก็สิมีการปรับเปลี่ยนโชว์ไปเรื่อยนะครับเพื่อ เพราะว่าคันเล่นแต่อันเก่ามันก็สิพี่น้องก็ว่าโอ้ยบ่เปลี่ยนโชว์เทื่อเนาะ ก็สิมีการปรับเปลี่ยนโชว์ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเฮาไปแสดงไปเรื่อย หาเทื่อไปเล่นใกล้ๆกันจั่งซี้ มันก็สิได้เกิดความแตกต่าง ความให้พี่น้องได้ลุ้นว่า เอ้ย มื้อนี้เฮาสิเล่นอิหยังน้อ มื้อนี้เฮาสิมีอิหยังน้อ จั่งซี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นคอนเสิร์ตนะครับ หรือว่าตลก ช่วงลำเรื่องนี่เฮาก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง แบบ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อเฮาก็สิแบบ อ้ายลาวก็สิคุยว่ามื้อนี้เป็นใด มื้อนั้น มื้อนี้เป็นใด เฮาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เพื่อผลงานนะครับ เพื่อพี่น้องที่มารับชมมาให้กำลังใจหน้าเวทีนะครับ แล้วก็พี่น้องทางไลฟ์สด ผู้ใดอยู่ไกลนะครับ อยู่กรุงเทพฯ